โอ้โห วันนี้บอกเลยนะ มากับแนวเรียบหรูและสปอร์ตสุดๆเลยสำหรับเจ้าคันนี้เลย จะเป็นใครไม่ได้สำหรับเจ้า Honda Civic 1.8e นะครับผม สวัสดีครับ วันนี้เจอกับเซปายวาซานสมชายคาร์เซ็นเตอร์นะครับผมบอกเลยนะ วันนี้มาแนวแบรนด์แบบว่าหรูๆหล่อๆเลยนะ ขับไปนี่คือสาวๆเหลียวหลังแน่นอนนะครับผมสำหรับเจ้าคันนี้เลยนะ Honda Civic 1.8e คันนี้บอกเลยว่าเป็นรถบ้านเพิ่งเข้ามาใหม่หมาดๆเลยทุกคนนะสำหรับใครที่มองหารถสปอร์ตเอาไว้ใช้งานในเมืองหรือว่าขี่เท่ๆนะต้องแนะนำเป็นเจ้าคันนี้เลยนะครับผมเนาะอ่ะบอกเลยนะสำหรับคันนี้นะมีอะไรมาเด่นหรือว่ามีอะไรมาโดนโปรโมชั่นเด็ดๆโดนบอกว่าต้องดูคลิปนี้ให้จบนะครับผมนะอ่ะ บอกเลยนะ ขออนุญาตรีวิวเลยแล้วกันนะสำหรับเจ้า Honda Civic 1.8e คันนี้บอกเลยว่าดูตั้งแต่โคมไฟหน้าเลยทุกคนนะโคมไฟหน้าของเขาตัวนี้บอกเลยว่ามาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับผมไฟหน้าโปรเจคเตอร์พร้อมไฟ daylight แล้วนะครับผมนะและด้านกระจังหน้าตัวนี้ก็จะเป็นแบบว่าสีโครเมียมนะครับผมว่าก็จะแบบตัดยาวไปเลยนะครับผมแบบดูอารมณ์แบบว่า มุมแมลงมากเลยก็ว่าได้นะแล้วแบบดีไซน์เหมือนอารมณ์แบบขับ เหมือนอารมณ์ขับ รถยุโรปแบรนด์หนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับผมเนาะบอกเลยว่าตัวนี้ขับไปนี่คือไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่เนาะตามสไตล์ Honda นะครับผมเนาะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตพาดูด้านหน้าแต่ว่า ถึงตัวนี้จะเป็นตัวเริ่มต้นก็จริงนะทุกคนแต่บอกว่าได้อารมณ์แบบว่าสปอร์ตบางคนอาจจะไม่ชอบไฟตัดหมอกก็ได้ใครจะไปรู้เนาะตัวนี้ก็ยังไม่มีให้ไฟตัดหมอกมาให้นะครับผมเนาะแต่ตรงข้างๆนี่ก็ยังกำลังถกเถียงกับตากล้องอยู่ไม่รู้ว่าอันนี้คืออะไรนะไม่รู้ว่าไฟเลี้ยวหรือว่าเป็นไฟหรี่นะทุกคนเนาะแต่ก็ต้องขออภัยนะว่าที่นี้ด้วยนะครับผมนะอ่ะ ด้านล่างเนาะตัวนี้บอกเลยว่าเบิกยางใส่ใหม่ทั้งหมด4เส้นเรียบร้อยและบอกเลยว่าตัวนี้เป็นล้อแม็กอัลลอยเดิมๆจากโรงงานเดี๋ยวขอขยับแว่นนิดหนึ่งนะจ๊ะตัวนี้เป็นล้อแม็กขอบ16นะทุกคนแต่บอกเลยเชื่อเลยว่าถ้าเกิดใครได้ตัวนี้ไปนะคงไม่จบที่ล้อนี้แน่นอนเพราะว่าตัวนี้นะขอบ17ต้องเข้าแล้วนะสำหรับลูกค้าที่ซื้อไปนะครับผมเนาะนะด้านข้างตัวนี้นะก็จะมาพร้อมปี๊บ ตัวนี้ไม่ได้ไฟเลี้ยว ตัวนี้ไม่มีไฟเลี้ยวทุกคนไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านคมด้านหน้าแทนนะครับผมเนาะสำหรับตัวนี้แต่ว่าหน้าตาเขาไม่ได้ให้ขี้ริ้วขี้เหร่หรือว่ามีแก้มหรือว่าไข่ลูกปลาเนาะข้ามกระโปรงรถตัวนี้ไม่ได้มีมาเหมือนแบรนด์ว่ารถตลาดหรือว่าอื่นๆนะครับผมให้ดู ราคารถมัน drop ลงหรือว่าไงเนาะก็คือขับไปไม่เคอะเขินสำหรับตัวเริ่มต้นนะครับนะก็ดีไซน์ด้านข้างก็จะให้ดูแบบว่า จะออกแนวยาวๆเลยจำได้ว่าช่วงที่ออกมาใหม่ๆนะตัว RS ตัวท็อปสุดนะโอ้โห คุยกับพี่สาวอยู่ว่าเฮ้ย โอ้โหนึกว่ายานอวกาศนะสำหรับตัวที่ออกมาแรกๆตัวท็อป RS เลยเนาะนะและบอกเลยว่าตัวนี้เอกลักษณ์ของเขาก็คือไฟเลี้ยวนั่นเองนะครับผมโฟมไฟด้านหลังตัวนี้นะเป็นตัว C เป็นตัว C มันบ่งบอกถึงสัญลักษณ์หรือว่าเป็นประจำรุ่นนี้เลยก็ว่าได้นะนี่บอกเลยว่าโคมไฟของเขาค่อนข้างสวยเวลาขับกลางคืนก็จะเป็นตัว C ขึ้นมานะครับผมเนาะและตรงนี้ก็ดีไซน์ด้านหลังก็คือดู ยังไงจะอธิบายยังไงว่าดีไซน์ดูสปอร์ตและ cool น่าใช้สุดๆเลยนะผมเรามาพร้อมตัวนี้นะบอกเลยว่าเป็นตัวเริ่มต้นก็จริงแต่ว่ายังมีเซ็นเซอร์ถอยให้นะแต่ว่ายังไม่ได้กล้องมองหลังนะครับผมเนาะ และบอกเลยว่าที่สำคัญเบาะหลังนี่ไม่ต้องพูดถึงนั่งสบายมาก สำหรับคนที่แบบว่าแต่เชื่อว่าร้อยทั้งร้อยนะซีวิคนะถ้าเกิดใครขับรถแนวนี้ต้องมีแต่วัยรุ่นนะส่วนมากอาจจะนั่งกับสาวเนาะหรืออาจจะนั่งกับตัวเองหรือว่าเพื่อนๆอีก2คน3คนไม่เกิน4คนคันนี้บอกว่านั่งสบายมากแล้วก็ข้างในก็คือดูเรียบหรูมากเพราะว่าตอนนี้ได้เบาะสีเบจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเนาะและบอกเลยว่า พิเศษอย่างหนึ่ง เดี๋ยวขออนุญาตนะจึมนี่บอกเลยว่าตัวนี้เป็นกุญแจ keyless นะครับแต่ว่าเป็นกุญแจ keyless ไม่ธรรมดานะเดี๋ยวล็อกรถก่อน เดินอ้าวรถล็อกกันอันนี้ล็อกแล้ว อันนี้ล็อกแล้วนะคนแต่สมมติว่านะถ้าเกิดหลายคนเคยขับแล้วหรือว่าเคยลิ้มลองหรือว่าเคยลองขับของคนรู้จักเนาะก็อาจจะรู้แล้วแต่บอกเลยว่าชอบฟังก์ชันตัวนี้มากเลยสำหรับตัวเริ่มต้นนะคือเราไม่ต้องจ่าย1.2 ล้านเพื่อซื้อตัวท็อปนะแต่บอกเลยว่าจ่ายตัวเริ่มต้นเราก็สามารถได้ตัวนี้ได้เลยนะครับผมจะให้ดูสาธิตที่ดูเนาะนั่นคือระบบสตาร์ทรถนอกรถนั่นเองเนาะสมมติลูกค้าเอารถไปนั่งกินข้าวอยู่ริมทางแล้วรถจอดตากแดดอยู่เฮ้ยบางทีอุ้ยกินข้าวอิ่มแล้วหรือว่าทำธุระเสร็จแล้วร้อนไม่อยาก เข้าไปร้อนอบอ้าวเนาะก็สามารถกดรีโมทสตาร์ทง่ายมากเลยนะครับแค่กดล็อกรถทีนึง นี่รถล็อกแล้ว แล้วก็กดนะปุ่ม keyless start ตัวนี้จากรีโมทได้เลย อันนี้คือสตาร์ทติดแล้วทุกคนนะตัวนี้บอกเลยว่าสตาร์ทตอนนี้เครื่องยนต์ทำงานแล้วแล้วบอกเลยว่า ถึงแม้ว่ารถยนต์ของเราจะสตาร์ทนะแต่ก็ยังขับเคลื่อนไปไหนไม่ได้นะครับทุกคนนะต้องสตาร์ทอีกรอบหนึ่งนะครับผมถึงจะขับเคลื่อนล้อหน้าไปได้เนาะหรือว่าขับเคลื่อนรถไปได้นะครับผมแต่ สำหรับลูกค้าที่แบบว่าบางคนนะบอกว่า โอ้ซีเรียสเรื่องเบาะแบบว่าปรับไฟฟ้าอะไรเงี้ยแต่บอกตัวนี้ก็เป็นตัวเริ่มต้นนะทุกคนก็ไม่ต้องติงว่าซีเรียสอะไรมันมากมายนะเพราะว่าตัวนี้ก็คุ้มแล้วของเล่นตัวนี้นะและคันนี้ที่สำคัญ ยังถึงแม้เราสตาร์ทนอกรถมาปุ๊บยังขับรถไปไหนไม่ได้ต้องสตาร์ทรถอีกทีหนึ่งนะทุกคน นี่ ปุ๊บหน้าจอของเขาถึงว่าจะไม่แบบ ถึงแบบจะไม่ลูกเล่นเท่าตัวท็อปอย่างแบบวุบวุบอะไรอย่างเงี้ยแต่ตรงนี้ก็คือค่อนข้างจะดูง่ายแล้วก็ คือยังไงจะดูแบบว่าดูง่ายก็ดูง่ายแล้วแต่บอกว่าดีไซน์ก็ไม่ได้คิดว่าขี้เหร่เนาะ และข้างในก็มาพร้อมกับแอร์ออโต้เรียบร้อย ออโต้หมดเลยแล้วบอกว่าพวกแดชบอร์ดคีย์เช่นหัวเกียร์เบรกมือไฟฟ้าตัวนี้คือก็ได้เหมือนอารมณ์ตัวท็อปหมดเลยทุกคนก็ดีไซน์ไม่ได้คิดว่าขี้เหร่เลยสำหรับข้างในนี้แต่ว่าใครที่ใช้เบาะผ้าสีนี้ก็อาจจะต้องดูแลรักษากันนิดนึงเนาะเดี๋ยวขออนุญาตพาดูกระโปรงรถดีกว่า บอกเลยว่าตัวนี้นะเป็นตัวเครื่อง 1.8 นะทุกคนนะแล้วก็มาให้ดับเครื่องกัน ดับเครื่องเรียบร้อยนะครับตัวนี้เป็นตัวเครื่อง 1.8 นะ บอกเลยว่าจะตัวท็อปตัวรองตัวอะไรก็บอกเลยว่าได้เครื่องบล็อกเดียวกันนะต้องติงว่าซีเรียสว่าได้เครื่อง เล็กเครื่องใหญ่เอ้ยขออภัยตัวท็อปสุดเครื่อง1,500เทอร์โบนะขออภัยตากล้องนะครับผมต้องขออภัยผู้ทนด้วยนะครับผมนะ ถ้าเกิดพูดผิดต้องขออภัยด้วยนะครับเอ้า ใหม่เกินปุยนะครับผมนะสำหรับคันนี้นะ ฝากระโปรงนะไม่มีรอยขาดไม่มีรอยอะไรเลยเจ้าของรถใช้งานรถมาค่อนข้างที่จะดูแลรักษารถดีมากและเราก็เข้าศูนย์บริการ service เหมือนเดิมนะสำหรับเจ้าคันนี้นะดูแลให้หมดไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเบรกนะครับผมดูแลให้เรียบร้อยหมดแล้วนะจ๊ะคันนี้บอกเลยว่าเป็นรถที่ค่อนข้างน่าใช้แล้วก็น่าลงทุนเลยและบอกเลยว่าหน้าตาถึงจะออกมา 4-5 ปีแล้วหน้าตาก็ยังไม่เคอะเขินแล้วว่าดูโบราณนะครับผมนะสำหรับเจ้ารุ่นนี้เนาะ อ่ะ และคันนี้บอกเลยนะเดี๋ยวขออนุญาตปิดฝากระโปรงก่อนนะครับผมนะ คันนี้นะลูกค้ามีประวัติการผ่อนสินเชื่อ ลูกค้ามีประวัติการผ่อนสินเชื่อนะไม่ว่าจะเป็นบ้านบัตรรถเนาะย้ำทุกคลิปเลยผ่อนดีผ่อนตรงเกิน1ปีสามารถเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ส่งเพียง 12,000 กว่าบาทตลอดสัญญา72 งวดไปเลยนะครับผม rate นี้นะเป็น rate ผ่อนปกติเลยนะครับผมนะแต่สำหรับลูกค้าบางคนเฮ้ยทำไมผ่อนเป็นหมื่นเท่าป้ายแดงอย่างงุ่นอย่างนั้นอย่างนี้แต่ต้องกราบเรียนคนดูด้วยนะครับผมบอกว่า rate ผ่อนประมาณนี้ของเราไม่ได้ใช้เงินออกรถเลยสักบาทเดียวและช่วงนี้มีโปรโมชั่นครบครันมากเลยนะ ออกรถวันนี้นะเอาเหรียญ10 บาทมาแลกเงิน 10,000 บาทเลยก็ได้นะจ๊ะแต่บอกเลยว่าต้องสำหรับลูกค้าที่เข้าเงื่อนไขทางบริษัทของเรานะครับผมนะนำเหรียญ10 บาทมาแลกเงินกับบ้านอีก 10,000 บาทก็ได้นะครับผมบอกเลยถ้าเกิดอยากรู้โปรโมชั่นนี้หลังจากดูคลิปนี้ของเซลปายวาซ่านต้องรีบโทรมาหาเซลปายด่วนๆเลยนะครับผมนะเพราะโปรโมชั่นนี้ว่ามีไม่นานและบอกเลยว่าใครอยากได้โปรโมชั่นรับเงินสดกลับบ้านไปอีก 10,000 บาทต้องรีบโทรมาหาเซลปายได้เลยนะครับผมเนาะอ่ะ สำหรับวันนี้นะเซลปายก็พูดยืดเยื้อพูดยาวพูดไม่มีสาระพูดไปเรื่อยแล้วครับผมนะพูดจนไม่รู้จักจบแต่ก็ต้องขอจบก่อนแล้วกันนะครับผมเนาะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับสมชายคาร์เซ็นเตอร์ของเรามีทั้งหมด2สาขานะครับสาขาแรกที่เซลปายวาซานรีวิวรถอยู่นี้ก็อยู่ที่ชลบุรีนั่นเองเนาะอยู่ที่อำเภอบางทองบ้านเก่าซอย2ใกล้โรงเรียนบ้านจันซื่อนั่นเองนะครับผมหรืออาจจะเป็นที่อีกสาขาหนึ่งสาขาสำนักงานใหญ่เนาะที่อรัญประเทศจังหวัดสระแก้วของเรานะทางไปตลาดโรงเกลือนั่นเองนะครับผมเนาะขอบคุณสำหรับลูกค้าที่ดูคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบนะถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับผมเนาะสำหรับใครที่สนใจนะโปรโมชั่นโดนๆหรือว่าเจ้ารถคันนี้ต้องรีบทักเข้ามาโอนจองกับเซปายวาซานได้เลยนะครับผมเนาะสำหรับนี้เซปายวาซานขออนุญาตลาตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ
ทำไมต้องเลือกซื้อรถมือ 2 กับบริษัทสมชายคาร์เซ็นเตอร์ เพราะเรามีรถให้เลือกกว่า 300 คันเซ็นไฟแนนซ์ให้ฟรี และส่งรถให้ฟรีถึงหน้าบ้านทั่วไทย เรามีศูนย์ซ่อมมาตรฐานครบวงจรพร้อมช่างผู้เชี่ยวชาญ รถทุกคันทดลองขับฟรี เปิดให้บริการมากกว่า 40 ปี รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย